หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่ง
ห้า
มาแล้วครับปล่อยแล้วครับ
ห้า
เม็ดเดียว
ห้าสามศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งห้า
ชอบหนึ่งห้า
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 กับหนึ่งสี่
หนึ่งห้าหนึ่งสี่
หนึ่งห้ากับหนึ่งสี่นะครับ
อืมชอบ
แม่ชอบเป็นเป็นล่างนะแม่เนาะ
ชอบหนึ่งห้ากับหนึ่งสี่
อืม
อ๋อแม่ชอบเป็นเลขล่างนะครับผม
เป็นพวงกุญแจที่แม่ใช้อยู่วันนั้นมันออกรถเครื่องเออมันออกเครื่องรถไง
อืม ครับ
แปดหกห้า
อืมเต็ม
โอ้โห
อืม
เต็มสาม
เต็มเต็ม
อือหือเต็ม
ตัว
เออสามตัวเต็มเต็มเลย
เต็มเลย
ครับผม
ที่นี่แม่จะให้เลขพวงกุญแจ
เลขพวงกุญแจนะครับผม
เลขพวงกุญแจมันที่ใช้อยู่นะมันห้าสามศูนย์
อืม
อืม
แต่ว่า งวดนี้มันจะมีแปดนะศูนย์มาอีก
อืม
อืม
เลข
แปดก็มีศูนย์ก็จะมาอีก
แปดก็มีศูนย์ก็จะมาอีก
นะครับท่านผู้ชม
ครับ
ศูนย์จะมาอีกนะงวดนี้
อืม ครับ
แล้วก็แม่
ไม่รู้จะมาบนหรือล่างนะ แต่มั่นใจศูนย์
แม่มั่นใจมากเลยใช่ไหมถึงศูนย์นะ
อ๋อ อืมมั่นใจศูนย์
ศูนย์ มั่นใจ ศูนย์มาอีก
ศูนย์อะไรหรือเปล่า
งวดแล้วไม่ได้มาเนาะ
มา
งวดที่แล้ว
ฮะ
มา
มาแม่
เหรออ๋อศูนย์ห้าไงเนาะ
เราเราไปที่ ตรงนั้นอ่ะ
จ้ะ
ครับที่
อ๋อใช่ใช่
ที่ทุ่งนา
ชัดเขียนไปแต้มเดียวนะ
ลืม
ครับ วันนี้มีศูนย์อีกแล้วฝันเห็นรถสี่ล้อไม่ใช่สี่ศูนย์ศูนย์สี่ป่ะเนาะ
เออใช่ มันเป็น พอมันได้ขับ รถไปทีละครั้งนะมันจะเป็นหนึ่งนะ
อืม
เออมันจะเป็นหนึ่งเพราะเรา
อืม
อืม
ขับรถยนต์แล้วมาขับมอเตอร์ไซค์นะ
ครับ
อืม
เออมามามาขับมอเตอร์ไซค์แล้วที่นี่ รถใหม่เลยหน้ากากมันหลุดหมดเลยหน้ากากเนี่ย
อืม
อืม
รถแม่นี่แหละ
ค่ะ
ครับ
เออ ก็เลย
หน้ากากหลุดหมดเลย
แม่ว่าแล้ว ไอ้จะมันจะมี
หลุดออก
เออหลุดออกหมดเลย
แล้วก็ออกจริง
เออมันก็จะออกที่
เออ
ๆมันก็จะออกจริง
ออกกันเนาะเออ
อืม
ๆนะครับ
มันเหลือพวงกุญแจนี่แหละยังไม่ได้ให้เลข
อืม
สามตัว
เออห้าสามศูนย์
อืม
เสียดายเนาะทะเบียนน่าจะมาทันเนาะ
ใช่
ทะเบียนได้สามสิบ ก็ให้ไปเอา
ทะเบียนได้วันที่สามสิบมันก็เข้ากับแม่ฝันสามศูนย์
อืม
นั่นแหละ
เออ
เนาะ
ใช่
นั่นแหละเขาว่าเขาให้ไปเอาสามสิบ
อืม
อืมอืม
ทะเบียนรถ
แต่ฟันตรงว่าแม่ฟันดีด้วยเกี่ยวกับเรื่องกุญแจด้วยเกี่ยวกับเรื่อง
มันไม่ได้บังเอิญเลยเนาะ
อืม
ไขกุญแจให้กุญแจ
ขับรถด้วยเนาะ
อืม
สองพวงบ่แม่วันนั้นที่แม่ฝัน
อืมได้ได้สองสองอัน
ได้กุญแจสองพวง
ครับเกี่ยวกับเรื่องกุญแจด้วยนะ
กุญแจกุญแจไอเป็น ไอรูปสิงห์ด้วย
รูปสิงห์
จ้ะ
อืม
อืม
เขาสลักกุญแจนะเป็นรูปสิงห์หัวสิงห์เนี่ย
อ๋อ
อืม
อันนี้ฝันตรงงวด
แต่นี่สงสัยว่าจะมาไอ ข้างบนหรือข้างล่างเลยมัน เลขนะมันจะสลับกันได้
อืม
ถ้าแม่เคยให้นะเลข
อืม จ้ะอืม
ครับ
แม่ เคยถ้าซื้อนะจะซื้อตาม
เดินไปเอากระดาษ
ก็ ลองได้นะคุณผู้ชมนะครับก็ถือว่าฝันของแม่นี่เกี่ยวข้องกับรถรถ รถแล้วก็กุญแจอะไรมาตลอดจนถึงโค้งสุดท้ายแม่ยังฝันว่าได้ได้รถได้ขับรถอีก
ขับรถอีก
อืม
แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์แม่ก็